ครับผมสุขสันต์วันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะ ที่2พฤศจิกายนนะครับ เราก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะ ได้มีการวางท่อนะครับ วางท่อเพื่อ เป็นทางเข้า สวนองุ่นนะครับ เรือนองุ่นคุณขวัญนะ จะอยู่ตรงนั้นนะครับ จะอยู่ตรงที่เรา ทำตำแหน่งไว้ที่ปักไม้ไว้นะครับผม อ่ะตอนนี้ก็จะเป็น15ท่อนนะ15เมตร นะครับผมที่จะวางท่อทางเข้านะครับ เพราะทางนี้ เป็นทางเข้า โรงเรือนองุ่นนะครับ แล้วก็ ที่จอดรถไปด้วยเลยนะครับผมอ่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นยังไงขอบคุณพี่ใจนะ วันนี้พี่ใจมาช่วยนะครับ ดูบริการดูนี่ <laughs> อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาให้กำลังใจ อยู่ให้กำลังใจกันดูที่เนี่ย
นั่นแหละ
โอ้โหอยู่ไม่ห่างลุงออสเลย ครับตอนนี้ก็ขยับมา ต่อท่อตรงหน้าบ้านแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวพอตรงนี้เสร็จแล้วจะมาถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ครับผม ต่อท่อมา15ท่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้มาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ ครับนี่คือ ทางเข้า ที่จอดรถกับ เรือนองุ่นคุณขวัญนะครับ แล้วก็ตอนนี้มะละกอเราก็ยังไม่ออก แต่จริงๆแล้วจะต้องเอาออกนะครับ แต่ตอนนี้ลูกเขายังดกอยู่เราก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่า กว่าที่เราจะ เทลูกรังปรับพื้นที่เนี่ยก็ปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเบื้องต้น ที่เรา ถมปิดท่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะเอาลูกรังมาลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ถมไปอีก เขาเรียกว่าถมไปอีกเซตหนึ่งนะครับ เป็นลูกรังนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำเป็นการ ปรับระดับให้กบดินก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยถนนนี่จะมาถึงตรงนี้นะครับ จะมาถึงนี่นะครับ ถนนนี่ความกว้าง15เมตรนะทางเข้านะ แต่ทางเข้าจริงๆมันจะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้นะ ประมาณ10เมตรนะครับ เพราะว่าจากเสาไฟฟ้ามาตรงนี้5เมตรนะ แล้วก็จากเสาไฟฟ้าไปเนี่ยก็คือจะเป็นทางเข้าใช่ไหมไปอยู่ตรงนู้นก็ประมาณสัก10เมตร นะ10เมตรถึง12เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะก็จะประมาณนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันครับ นั่นเล่นกันสนุกเลย ดูเล่นมุดท่อกันดูนั่น นั่นดูมันเล่นมุดท่อกันนั่นเข้าไปใหญ่แล้วนั่น ตอนนี้ <laughs> มันก็จะเข้ามุดท่อกันเวลาฝนตกเวลาอะไร เดี๋ยวมึงก็หายใจไม่ออก ออกมาลูก ขาวๆมาเร็ว ออกมาลูกมา นั่น <laughs> เข้า เป็นที่เล่นไปอีกเนาะ อ้าว ครับเดี๋ยวในส่วนตรงหน้าบ้านด้านนี้ เดี๋ยวพอวางท่อเสร็จแล้วถมดินกลบเนี่ยจะเป็นทาง slope ลงมานะครับไม่มีหลุมแล้วนะตอนนี้ ครับผมก็จะเป็นแบบว่าเนียนๆเลยนะแล้วเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วย เดือนหน้าก็จะเทลูกรังทับไปอีกทีนะครับเพื่อปรับพื้นที่ตรงนี้นะ ให้เป็นทาง slope ขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะปูหญ้านะครับ งานที่จะทำโรงเรือนองุ่นก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราก็เริ่มจากเคลียร์พื้นดิน มาทำเป็นโคกนะครับ ตรงนี้นะ ผมก็เอาสูงแค่20เซนก็พอนะ ไม่เอาสูงมากนะครับ ก็ตรงนี้นะก็จะใช้ดินในพื้นที่นะครับ นะเอาขึ้นมา ปรับสภาพโคกความยาวเนี่ย20เมตรนะครับความกว้าง6เมตรครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยว พอวันนี้ ทำปรับพื้นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้ความจริงแล้วนะ สำหรับพื้นที่ ที่จะเป็นโรงเรือนองุ่นนะครับ ครับก็ยาวมาก็จะเหลือพื้นที่ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังนี้จะเป็น ห้องน้ำนะห้องน้ำที่จะลงมาจากร้านกาแฟนะจะมาเข้าห้องน้ำข้างล่างนะเพราะว่าบนร้านกาแฟจะไม่มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างนะ แล้วด้านหลังนี้ก็จะไปนู่น แล้วตรงแถบนั้นก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ โรงเรือนองุ่นเราเป็นโรงเรือนเดียวนะครับ แต่เราจะปลูก หลายๆสายพันธุ์นะเดี๋ยวก็จะดูนะครับผมก็ ความยาวนี่นะครับจากตรงนี้ไปนะ เนี่ยโอเคจากที่ผมยืนเนี่ย จากตรงนี้ไปเนี่ย20เมตร นะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ย ความกว้างนี่6เมตรนะ1โรงเรือนแล้วแถบนู้นก็จะเป็น ที่จอดรถนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยโอ้โห บอดี้การ์ด แหมมาให้กำลังใจกันตลอดเลย <laughs> ให้มอมแมม <laughs> เจ้าทองขาวมันจะมอมแมมตลอดนะ นั่นประมาณนั้นตอนนี้ข้างบนน่าจะโอเคแล้วนะ ตอนนี้ พี่เขาจะปรับ พื้นข้างล่างแล้วนะตอนนี้ ข้างบนน่าจะโอเคแล้ว พื้นแน่นแล้วโอเคเลย ตรงนี้ ตอนนี้พี่เขาปรับ พื้นข้างล่างแล้วล่ะ นะ ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้ว อีกประมาณ1 ชั่วโมงนะเสร็จแล้ว นี่ แล้ว พอจอดรถนะครับ พอจอดรถปั๊บเข้ามาจอดรถปั๊บ ทางนี้ก็จะเป็นทางเดินมานะ ทางเดินมาแล้วก็เข้า Kuanphana Garden นะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ประมาณ6 เมตรนะ จะเป็นทางเดินแล้วก็ สองข้างทางเดินเนี่ยจะเป็นสนมังกรนะครับสนมังกรแบบนั้นนะ ก็จะเป็นขนาบอยู่ ทางเดินนะครับสองข้างทางนะ จากที่จอดรถมาเนี่ย จากตรงนี้มาเนี่ย ก็จะเป็น สนมังกรเนี่ยเรียงไปเลย ข้างละ6นะ ข้างละ6ต้น นะ ก็จะผ่าน ซุ้มสนมังกรไปก่อนนะครับ ก่อนจะไปเข้า ร้านกาแฟแล้วก็ เวทีร้องเพลงนะครับ เป็นเวทียาว 12 เมตร นะครับ ความกว้างลึกเนี่ย8 เมตรนะ แต่ความยาว 12 เมตรนะเวทีดนตรี สูง ความสูงของเวทีเนี่ยจะอยู่ที่ 50 เซนนะครับ 50 ถึง 80 นะก็จะดูก่อนนะความเหมาะสมโอเคครับผม แหม วันที่ 15 ธันวาครับ ก็ทางทีมงานของพี่น้อยอินเตอร์นะครับ ผมสวนองุ่นนะ ก็จะมาทำโรงเรือนให้ที่นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้วันที่ 15 ธันวาคมครับผม ท่านจะได้เห็นอีก มิติหนึ่งนะครับ สำหรับ Kuanphana Garden โรงเรือนองุ่นมาก่อนครับผม นั่งตรงไหนก็ตามบริการนี่ไม่เคยคลาดสายตา อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นั่นนั่นดู ดูมันทะเลาะกันที่ตัก
ขวัญพนา คารา โม เดล